คะ โอ้ขอบคุณนะคะ น่าคิว I love you I love you I love you ใคร เจเจอยู่ไหน เจอยู่ไหน ไปดูซิเจจะมาทางไหน ไปดูไปดูซิไม้ยัง ไปดูซิ ไหนส่องตรงไหนส่องตรงไหน ไปดูที่กระจกซิไม้ยัง หาใครคะ ยังไม่มา ยังไม่มา เดี๋ยวกำลังมา เดี๋ยวมาแล้วแม่เรียกโอเคไหม คิดถึงเหรอ คิดถึงเจ้เหรอลูก เออ หาเจ้หาเจ้ เจยังไม่มา เจยังไม่มา เดี๋ยวหาเจเจ ยังไม่มาโทรหาเหรอให้แม่โทรเหรอ
เชิญค่ะ
โทรค่ะไม่ต้องโทรแล้ว โทรแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวก็มาละ โอเคนะ โอเคนะ อุ๊ยมาแล้ว ใครมาแล้ว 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 เฮ้ยเฮ้ยพี่ไบร์ทอย่าบัง เออเออเออ เออสวัสดีค่ะเจ๊ โอ้ถอดถุงเท้า โอ
ได้พี่เล่นด้วยเหรอ
้
เดี๋ยวพี่ไปล้างมือก่อนใช่ไหม
พี่เปาแล้วหันมาเจอแม่ยังคะ สวัสดีค่ะลูก
คืออะไรอ่ะพี่โอ
ขอบคุณค่ะก่อนมีคนทำให้พี่เปา
เออ มันไม่ใช่ของเล่น
มันเป็นของเล่นค่ะ เขาเรียกลุงนิ้วดูสิ น่ารักไหม
มีเก้าอี้ด้วยพี่จอ
ขอบคุณค่าก่อน
แต่ว่ามันไม่ดูเหมือนของเล่น
ไหนพี่เปา ขอบคุณค่าก่อน พี่เปาขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซีที่พี่เอิมส่งอันนี้ให้หนูนะคะ
เป้
หนูชอบมากๆเลยนะ
ค่ะ พี่เป้ขอบคุณค่าด้วยค่ะ
ว้าย
พี่เป้เขายกมือไหว้ก่อน ยกมือไหว้ด้วยค่ะ อ๋อ ไหนดูสิคะหมามาขอดู โอ้โห เจ๋งอะ
เป้ไปเล่นกัน
เป้ดูสิเป้ เปา
เป้ไปเล่นกัน
น่ารักอะ